เออ นี่นะคะกลุ่มพี่นี่พี่พี่ เอ่อพี่ทิว พี่ทิวอันนี้น้องเฟิร์ส พี่นนท์พี่เปาพี่สไปซ์ พี่คิวเนี่ยเพิ่งกลับมานะคะเนี่ยกลุ่มนี้และอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในนั้นอันนี้ไปฝึกงานมีรายได้ได้เดือนละเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นครับ
ได้ส่งเงินกตัญญูกลับบ้านเดือนละเท่าไหร่
เดือนละ พันสองพัน
โอ้ยสไปซ์
ครับ
แกเอาไปไหนหมด
ให้แม่ครับ
เดือนละเท่าไหร่
ให้ทีเดียวครับ จบก็ให้เลยครับ ให้สองหมื่นครับ
โอ้ให้สองหมื่นเออคนนี้น่ารักหน่อย อะไรเดือนละพันสองพันเปาแกทำอะไรเนี่ยฮะคิว ให้ไหมเงินกตัญญูที่แม่สอน
ให้ห้าพันครับ
โอ้ ครั้งเดียว
ครับ
ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่ แบงค์ ได้เท่าไหร่
ได้เดือนบางเดือนก็เจ็ดพันบางเดือนก็เก้าพันครับ
อืมส่งไหม
ส่งครับ
เออดีมากดีมาก ต้องรู้จักที่แม่สอนต้องทำให้ได้เข้าใจหรือยังสไปซ์ทำไมหล่อขึ้นอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
แกหล่อขึ้นเยอะเลย มีสาวรักหรือยังเนี่ย